อย่าให้ยากนำผลไม้อย่าหากินอย่าแสวงหาอันมันแพงอันมันบ่มี ให้กินตามฤดูกาลฤดูนี้มังกรหลายแก้วมังกรหลาย กินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกร บ่ <laughs> กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินแก้ว เพิ่นบอกว่า อย่าให้ยาก กัน เออ ความคร้านของคนเนาะ ความคร้าน กินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกร บ่กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินกินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกรบ่กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินแก้ว ตู้เย็นเย็นจนเย็นเขียว จนเสียวเขียวเสียวฟัน คร้านคักเลย นี่ ความคร้านไปเอามีด อืม เย็นเย็นแช่ตู้เย็นไว้ ฉ่ำๆเลย เพิ่นบอกว่า อย่าให้ยาก กัน เออ ความคร้านของคนเนาะ ความคร้าน กินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกร บ่กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินแก้ว เพิ่นบอกว่า อย่าให้ยาก กินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกร <laughs> ไม่กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินแก้ว อืม เย็นเย็นแช่ตู้เย็นไว้ ฉ่ำๆเลย อย่าให้ยากนำผลไม้อย่าหากินอย่าแสวงหาอันมันแพงอันมันบ่มี ให้กินตามฤดูกาลฤดูนี้มังกรหลายแก้วมังกรหลาย กัน เออ ความค้านของคนเนาะ ความค้าน กินแก้วมังกรจ้าพี่น้อง กินแก้วมังกร <laughs> ไม่กินผลไม้อันอื่นมันแพง กินแก้ว เออ ความค้านของคนเนาะ ความค้าน ค้านคักเลย นี่ ความค้านไปเอามีด อย่าให้ยากนำผลไม้อย่าหากินอย่าแสวงหาอันมันแพงอันมันบ่มี ให้กินตามฤดูกาลฤดูนี้มังกรหลายแก้วมังกรหลายอืม เย็นเย็นแช่ตู้เย็นไว้ ฉ่ำๆเลย ตู้เย็นเย็นจนเย็นเขียว จนเสียวเขียวเสียวฟัน ข้านคักเลย นี่ ความคานไปเอามีด ตู้เย็นเย็นจนเย็นเขียว จนเสียวเขียวเสียวฟันข้านคักเลย นี่ ความคานไปเอามีด กัน ความคานของคนเนาะ ความคาน กินอยู่หน้าอยู่บ้านสวน มีเสียงไก่เห็นไหม เสียงไก่เสียงนกมีเบิด <laughs> อยู่บ้านสวนนะจ๊ะ เพิ่นบอกว่า อย่าให้ยาก ข้านคักเลย นี่ ความคานไปเอามีด กินเจียวมังกรจ้าพี่น้อง กินเจียวมังกร <laughs> ไม่กินผลไม้อื่นมันแพง กินเจียวข้านคักเลย นี่ ความคานไปเอามีด ผลไม้ตามฤดูกาล ยายหน่อยสิพากินผลไม้ตามฤดู เพิ่นบอกว่า อย่าให้ยาก อืม เย็นเย็นแช่ตู้เย็นไว้ ฉ่ำๆเลย ข้านคักเลย นี่ ความคานไปเอามีด อืม เย็นเย็นแช่ตู้เย็นไว้ ฉ่ำๆเลย กินอยู่นะอยู่บ้านสวน มีเสียงไก่เห็นไหม เสียงไก่เสียงนกมีเบิด <laughs> อยู่บ้านสวนนะจ้า กัน ความขานของคนเนาะ ความขาน ขานคักเลย นี่ ความขานไปเอามีด